โอเคก็สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ ARK มือถือ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาจับสัตว์กัน โอเค เริ่มกันเลย หาจับสัตว์มาเลี้ยงหน่อยนะ รู้สึกว่ามีน้อยเหลือเกิน อยากจะได้ raptor ตอนนี้ เฮ้ย ไอ้กรงเล็บ วาย ถอยก่อนนะ ไอ้กรงเล็บนี้สู้มันไม่ได้หรอกนะ มันตียังไงล่ะ มันตีเป็นเจาะเกาะ เหมือนเจาะเกาะ ถึงเราจะอยู่บนหลังสัตว์ แต่ถ้าโดนมันตี damage ก็เข้าเราอยู่ดี ประมาณนี้ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ damage น่าจะเข้าเราด้วย เดี๋ยวผมจะไปหาจับ raptor ดีกว่า แถวนี้น่าจะมี raptor อยู่ เพราะเหมือนผมเคยเห็นมันอยู่แถวๆเนี้ย แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย ไอ้ดีโล ไอ้ดีโล ขวางทาง ไอ้ดีโล มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย ส่องก่อน มีกล้องอยู่ มีไหม มีไหม มีไอ้กรงเล็บอะ เวล40มันก็น่าจับอยู่นะ แต่ผมว่ายังดีกว่า วันนี้เราจะมาหา raptor raptor อยู่ไหน เฮ้ย ใช่ป่ะ ไม่ใช่ นั่นๆเจอแล้ว มันไล่พาราเซอร์อยู่ ตัวนี้เรียกว่าอะไร เฮ้ย เดี๋ยวจะชาร์จทำไมลูก ลูก ลูก ใจเย็นลูก เดี๋ยว <laughs> มันจะชาร์จทำไมเนี่ย ผมกดผิด กดผิด ไหนเรียกอะไรตัวนั้น เวล75 เฮ้ย น่าจับ น่าจับ เดี๋ยวเตรียมของกัน เอาโบล่ามา โบล่า โอเค เดี๋ยวผมก็ตั้งลูกผมเป็น passive แล้วนะ เอาลูกผมไปแทงกับไอ้ เฮ้ย เดี๋ยว มันจะโดนตีตายกันไหมเนี่ย เดี๋ยว มันจะโดนสามเขาตัวนี้ตีตายกันไหมเนี่ย โอเค เฮ้ย โหดอยู่ โหดอยู่ แทงไปลูก แทงไป ยิงฟรี อ้าว What <laughs> ตายเลยดอกเดียวแม่ มันตีกับไอ้ตัวนี้มาก่อนไง โอ้โห ว่าจะจับสักหน่อย ต้องไปหาใหม่แล้ว โอ้เสียดายว่ะ เยอะๆด้วย ไม่เป็นไร หาใหม่ก็ได้ ไหนในกระเป๋ามีอะไรบ้าง มีกางเกง เอาจะเอาลูกธนู ไม่เอาจะจับสักหน่อย โดนดอกเดียวตายเลย มันไปตีกับไอ้สามเขาตรงนั้นมาก่อนไง รับ damage ไปเยอะแล้ว แถวนี้มีไหม มีไหมเอ่ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ตัวนี้เวลอะไร ไม่ใช่โดนเต่าตีตายอีกนะ ไอ้ เวล20โอ้เวลน้อยไปหน่อยอะ โอ้โหโดนเต่าลุมด้วยน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนมันจะรอดไหม ถ้ารอดก็จะจับนะไอ้รอดอยู่รอดอยู่ มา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 เลือดเวลน้อยก็เอา เฮ้ยไปนะ ตายอีกแล้ว โอ้ยไม่ได้สักตัวหรอกวันนี้ อะไรไอ้ดีโลอะไรเนี่ยมายุ่งอะไรเนี่ย เจ้ามายุ่งอะไรของเจ้าเจ้าดีโล ตายไป โอ้โหตายอีกแล้ว มันชอบหาเรื่องคนมั่วนะไงไอ้แรปเตอร์เนี่ย เอาของมันมาแล้วกัน ธนูลูกธนู เป้าหมายเราแตกไปสองแล้ว เราต้องหาตัวใหม่อีก อ่ะมาไอตัวนี้แหละ เดี๋ยวมันใช่แรปเตอร์ไหมนะ แรปเตอร์แหละน่าจะแรปเตอร์เวลอะไร เวลอะไรเวล75เฮ้ยโอเคโอเค เวลเยอะอยู่เวลเยอะอยู่ มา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  เออ ตีไปตีไปอย่าตีเราก็พอ เดี๋ยวเอาโบล่าดีกว่า โดนไหมเนี่ย ยิงก็ได้ปะ ต้องบนลงโบล่าแล้ว เฮ้ยเลือดเหลือเยอะอยู่ไม่เป็นไรสบายสบาย ลูกผม โอเคสลบ นึกว่าจะไม่ได้สักตัวอันนี้ โอเค นี่ดีโลนตีกับตัวอะไร อ๋อมันตีกับก๊อปปี้ก๊อปปี้มาเลยมาทั้งสองนั่นเลย มาเลยมาเลยเอ้ยเวลเยอะว่ะดีโลตัวนี้เวลเยอะ เวลเยอะแล้วไงผมมีหอกครับ ดูสิขึ้นมาเท่าไหร่ ขึ้นเยอะไหม timing เทมมิ่ง โอ้ขึ้นมาโอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่ 4.4 แป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้วล่ะ เดี๋ยวคราฟอานรอเลยดีกว่า ดูสิมันขาดอะไรอานมัน แรปเตอร์ขาดไม้กับหนังเรามีหนังอยู่เท่าไหร่ หนังอยู่60ใช้หนังเท่าไหร่ใช้หนัง6โอ้มี ใช้หนัง100อ๋อใช้หนัง100ไม้20เฮ้ยงูมางูมาอย่าไอ้งู ไอ้งูอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อย่ามากินแรปเตอร์พี่น้อง อย่ามายุ่ง เอาเนื้อมา ไอ้งูน่าจะได้หนังเยอะอยู่นะ งูดรอปอะไรให้ดูซิ โอ้ย ไม่เอามีแล้ว ได้ของที่แรงก่อนแล้ว เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวก่อนนะกลัวจะมีตัวอะไรมา ฆ่ามันนะ ผมต้องเฝ้าดีกว่า เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นงูอยู่ไปเอาไอ้งูด้วยดีกว่า ลูกยังอยู่ดีใช่ไหมลูก อย่ามีตัวอะไรมาตีนะ ไอ้งูขอเนื้อหน่อย มาเลื้อยมาเลื้อยมา โอ้อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อไหร่จะล่วงเนี่ย เมื่อไหร่งูนี้จะล่วง จะตายอย่างเงี้ย พะวงหลังอยู่เนี่ยกลัวมีอะไรมาตีไอ้แรปเตอร์ผมเนี่ย โอเคแม่งก็จะตาย เอาเนื้อน่องให้กินดีกว่า น่าจะขึ้นเร็วกว่า ไม่ใช่ลืม เอาเนื้อน่องไปนะลูก เอ้ยยังไม่ใช่ลูกนี่หว่าลืม ต้องจับให้ได้ก่อน มืดแล้วคบเพลิงมา โอเคจับได้สักที แหมเวลขึ้นมาเป็นร้อยเลยจากเวล75โอเค follow me follow me ตามมาลูกตามมาเดี๋ยวพากลับบ้านก่อนนะ พากลับบ้านก่อน ค่อยไปใส่อานที่บ้าน ผมก็คาบอานมาแล้วแหละ ระหว่างรอ เฮ้ยไอ้แมลงไอ้แมลง ไอ้แมลง ไปต่อ เอาตีกับแมลงอยู่เลย บังอาจมาทำลูกพี่ไอ้น้อง น้องไม่รู้อะไรซะแล้ว ไปกลับบ้านกัน ไอ้กรงเล็บนี่ก็ อย่าไปยุ่งกับมันเลย เสียเวลาจับสุดๆค่าสลบมันลดเร็วอะไอ้กรงเล็บถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันต้องใช้ยานี้เยอะยาสลบเยอะในการจับมัน กลับบ้านกันก่อนตอนนี้ ตามมาลูกตามมาตามมา ถึงจับไอ้กรงเล็บมาได้ก็ยังคาบอ่านมันไม่ได้นะ น่าจะต้องเวลเยอะประมาณหนึ่งเลยอะถึงจะ ได้อ่านมัน เราจะกลับบ้านก่อนตอนนี้โอ้ยเหนื่อย พักก่อนลูกพักก่อน ไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยไอ้คอยาวตัวนั้น อะไรเนี่ย มายุ่งแถวบ้านเราทำไมเนี่ย อย่าไปพังเรือนั่นน่ะ โอเคถึงบ้านอย่างปลอดภัยไม่มีใครเป็นอะไรสักคน สักตัว เดี๋ยวเรามาใส่อานกันเลยดีกว่า โอเคได้แล้ว แรปตือ ใช่ผมมี costume นี่เดี๋ยวเอา costume มาใส่ดีกว่า รอนี่นะลูก stop stop อานอยู่ไหนไม่ใช่อาน costume อาจจะอยู่ในกล่องนี้นะ นี่ไง โอ้ยติด ไหนขอดูความเท่หน่อย ฟึบโอ้ เฮ้ยเท่ไม่ใช่น้อย โอ้จากตัวมีขนกลายเป็นตัวเรียบๆเลย แหมใส่หน้ากากด้วย ใส่หน้ากากไหม ไม่ใช่ แต่ก็คล้ายๆอยู่นะ ทดสอบพลัง ทดสอบกับตัวไหนดีตัวนี้แล้วกัน ผู้โชคดีคนแรก วิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน อย่าวิ่งเข้าบ้านพี่น้องอย่าพี่ไม่ให้เข้า ถ้ายังไม่ได้รับอนุญาตพี่ไม่ให้เข้า เย่ ปึ๊บปึ๊บแหมคล่องกันเยอะเลยพอมีแรปเตอร์ใช้เนี่ย เดี๋ยวหาจับอีกสักตัวดีกว่า แถวนี้มีตัวอะไรไหม เฮ้ย สเตโก สเตโกน่าจับนะมาฟาร์มเบอร์รี่ มาฟาร์มเบอร์รี่ดำ โอเคสเตโกดีกว่าอุ้ยแต่ว่ามันมีไอ้กรงเล็บอยู่ใกล้ๆหน่อยดิ ส่องก่อนไม่รู้เท่าไหร่ เวล15เฮ้ยโอเคอยู่ ไอ้ตัวนี้เราไม่เน้นเลือดเยอะเวลเยอะหรอก เราเอาแค่มาฟาร์ม เอามาฟาร์มเบอร์รี่ดำเฉยๆเดี๋ยวเรา รอมันมาทางนี้ดีกว่า กลัวมันวิ่งไปหาไอ้กรงเล็บ เดี๋ยวผมจอดตัวผมตรงนี้ดีกว่า ตั้งเป็น passive ไว้ โอเค กระสุนพอไหมเนี่ย ดูสิขาเพิ่มได้อีกไหม ได้อยู่ได้อยู่ โอเค มาพี่ขอจับหน่อยน้อง เฮ้ยเฮ้ย ไอ้กรงเล็บนี้อย่านะอย่า ผมมายุ่งกับคุณครับคุณอย่ามายุ่งกับผม มาตามมาตามมา เฮ้ยเราไปฝั่งบ้านเลยดีกว่า จะได้ง่ายๆไปเลย อะไรอะไรอะไรของคุณอะไรของคุณ อะไรของคุณ หนีแล้วหนีแล้วโอเค ตัวนี้ก็จะจับง่ายๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเอาหัวตีเราไม่ได้ไง มันต้องสะบัดหางอย่างเดียว โอเคไปเอาลูกเรามาก่อน นี่คือเตือนอะไรแถวนี้มีตัวอะไรเหรอ อย่านะอย่านะ ขอจับแบบสบายๆนะครับอย่ามีใครมากวนนะครับ นั่นไงเสียง raptor raptor อยู่ไหน เสียง raptor ผมหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ แหมระแวงระแวง นึกว่ามี raptor ตัวอื่นมา ใส่ไปเลยอุ้ยไม่มีผลไม้เลย ไม่มีผลไม้ม่วงเลย เดี๋ยวไปเอาในตัวนั้นดีกว่าตัว สามเขา อาจจะมีเยอะอยู่ โอเคมี100กว่า กินไปนะลูก เอ๊ะลืมตัวเรียกลูกอีกแล้วยังจำไม่ได้เลย เอ้ยแต่เดี๋ยวก็เป็นลูกเราเหมือนเดิมเลยคงไม่มีใครมากวนหรอกโธ่ ไม่ใช่กรงเล็บอะตัวอะไรก็มาครับ สักพักทีเล็กมา หายหมดอะถ้าทีเล็กมา หนูกินไปกินไป เริ่มมีสัตว์เลี้ยงเยอะขึ้นแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะจับเรื่อยๆถ้าเราเจอตัวที่เราอยากจะจับ เดี๋ยวอยากจะจับทีเล็กอยู่นะ ไม่รู้ว่าแถวนี้มีไหม โหฟาร์มอีกของอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันค่อยไปจับ รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ตอนนี้ถ้าจะไปจับทีเล็ก เก็บอะไรเก็บไฟเบอร์รอแล้วกันไม่มีอะไรทำ ระหว่างรอไอ้นี่ตื่น โอ้เดี๋ยว อีกสักพักเหมือนกันนะก็จะตื่น เดี๋ยวดูอ่านก่อนสเตโกนี่อ่านเลเวลเท่าไหร่ถึงจะได้ สเตโก สเตโกอยู่ไหน น่าจะยังไม่ได้นะ น่าจะยังคาบอ่านไม่ได้ ไม่เป็นไรจับไว้ก่อน อ่านว่ากันทีหลัง ลองพิมพ์ดูสิ ตีกู อ๋อนี่อ๋อได้แล้วได้แล้ว แหม ผมไม่พิมพ์ดูแต่แรกว่ะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ก็จับได้แล้วนะครับ สำหรับสเตโก เป็นเวล22โอ้เลือดเยอะอยู่นะเนี่ยเวลน้อยแต่เลือดเยอะอยู่นะ โอเคอยู่ใส่อ่านให้มันเลย ไอ้ครับอ่านมา โอเค ไหนขอทดสอบการฟาร์มเบอร์รี่หน่อยสิ ได้เยอะขนาดไหน โอ้ฟาร์มแทสฟาร์มไม้ได้ด้วย เดี๋ยวระหว่างไม้กับแทสมันได้อันไหนเยอะกว่ากัน ได้แทสเยอะกว่า ไหนดูสิฟาร์มเบอร์รี่ได้เท่าไหร่ น่าจะฟาร์มได้เยอะเลยนะ โอ้ขึ้นมาทีละ19เลย โอ้เดี๋ยว stamina ลดเร็วนะเนี่ย ตีไปทีสองทีก็จะหมดแล้วเนี่ย stamina ได้มา50ก็โอเคอยู่ เนี่ยตัวฟาร์มเบอร์รี่ชั้นดี น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านกันเลย ไปหาเพื่อนนะลูก ลูกมีเพื่อนอีก2คนอยู่ โอ้ยไหนเนี่ย โอเค เรียงกันหน่อยจะได้สวยๆ โอเคตัวนี้ตีวงยากเว้ย เอ้ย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  ต่อยก็ใช่ ตีวงหน่อยลูกตีวงหน่อย เอาติดเพื่อนแล้วนะติดเพื่อนแล้ว โอเค โอเค สวยงาม เดี๋ยวอยู่เฉยๆหน่อยลูกอยู่เฉยๆหน่อย โอเค นี่ก็จับมาได้2ตัวนะ เดี๋ยวเข้ากล้องก่อนเข้ากล้องก่อน จะเอาไปทำเป็นปกคลิปซะหน่อย จะเอามาทำเป็นปกคลิป จึ๊บ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยวกดผิดเลื่อนออกมาอีก โอเคยิ้มสวยๆนะลูก แชะ เรียบร้อย โอเค ก็ได้มา2ตัวแล้วนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงวันนี้ โอเคก็ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่ใน part หน้าครับ สำหรับ part นี้สวัสดีครับ